นี่คือคำอวยพรที่สามารถใช้พูดให้ตัวเองร่ำรวยและมั่งคั่งในรูปแบบที่ง่ายๆ วันนี้ฉันขอขอบคุณตัวเอง ที่ตัดสินใจเริ่มต้นการเดินทางสู่ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง เพราะฉันรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องดิ้นรนเกินไป ก็สามารถดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างธรรมชาติ และเต็มไปด้วยความสุข ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่หา หรือเป็นสิ่งที่ยากที่จะเข้าถึง แต่เป็นพลังที่ไหลมา เมื่อเราตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุดในทุกวัน การมีจิตใจที่สงบและมั่นคง ก็ช่วยให้เราดึงดูดความร่ำรวยในแบบที่ไม่ต้องพยายามมากเกินไป ความคิดที่ดีและบวก ฉันเลือกที่จะคิดบวกในทุกสถาน เพราะการคิดบวกไม่เพียงแต่ทำให้ใจสงบ แต่ยังเปิดโอกาสให้โชคลาภและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต ทุกๆความคิดที่ฉันคิด เป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่ดีให้เข้ามา ให้เข้ามาหาฉัน ทุกๆวันที่ผ่านไป ฉันรู้ว่าฉันกำลังเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง วันนี้ฉันตั้งใจให้พลังบวกของฉันเติบโต ทุกๆวินาที ทำให้ทุกการตัดสินใจและทุกการกระทำในชีวิตนี้เกิดผลดีและดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาโดยการรับรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าและสมควรที่จะได้รับความร่ำรวย ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากโชคชะตาหรือการพยายามดิ้น แต่มันมาจากการที่ฉันยอมรับตัวเอง และเปิดใจรับสิ่งต่างๆ ที่จักรวาลมอบให้ ฉันเป็นคนที่สามารถทำให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นได้ เมื่อฉันเชื่อมั่นในตัวเองและทำงานอย่างเต็มที่ ความร่ำรวยก็จะไหลมา การตั้งเป้าหมาย ฉันไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายที่ซับซ้อนหรือใหญ่โตเกินไป เพียงแค่ตั้งใจทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ถนัด และทำให้ดีที่สุด ความมั่งคั่งจะตามมาอย่างธรรมชาติ ในทุกการกระทำของฉัน ฉันรู้ว่าทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้จะผลักดันฉันเข้าใกล้ความร่ำรวย ไม่มีวันใดก็วันหนึ่ง ทุกๆการกระทำของฉัน สะท้อนถึงความมั่งคั่งและความสุขที่มีอยู่รอบตัว การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ฉันพร้อมที่จะเปิดรับทุกโอกาสที่มาถึง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใหม่ การร่วมมือกับคนที่มีความคิดดี การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกๆโอกาสคือบันไดที่พาฉันไปสู่ความสำเร็จความมั่งคั่ง ฉันไม่กลัวที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพราะฉันรู้ว่ามันช่วยให้ชีวิตของฉันดีขึ้นเสมอ การขอบคุณและความมั่ง การขอบคุณและความมั่น วันนี้ฉันขอขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณที่ฉันมีชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาส ขอบคุณที่ทุกวันมีการเติบโตและเรียนรู้ ขอบคุณที่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ล้วนส่งผลดีในการนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ไม่สิ้นสุด ขอให้ฉันยอมรับความมั่งคั่งและความร่ำรวยที่มาถึงในทุกๆวัน ด้วยความมั่นคงในใจและด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจ ฉันพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและร่ำรวย ไม่ว่าจะในด้านการเงินหรือความสัมพันธ์ในชีวิต บทสรุป ฉันรู้ว่าทุกๆการกระทำที่ฉันทำ ทุกความคิดดี ทุกการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยพลังบวกทำให้ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย วันนี้ฉันตัดสินใจเปิดรับสิ่งดีๆที่จักรวาลมีให้ และขอให้สิ่งที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตนี้ดีขึ้น มีความสุขขึ้นและร่ำรวยขึ้น ขอให้ทุกวันเป็นวันแห่งความมั่ง และขอให้ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้รับ และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันกำลังจะได้รับใน ขอบคุณค่ะ